สวัสดีค่ะ วันนี้พาเข้าป่าเก็บเห็ด ไม่รู้จะมีเห็ดหรือเปล่าพี่น้อง ไม่ได้เข้าป่ามา ปีนี้ครั้งแรกที่เดินเข้าป่าทุกคน เราจะเจอเห็ดหรือไม่เจอเห็ดก็ไม่รู้พี่น้องเจ้าค่ะ ป่ามันก็โอเคแต่ว่ามันอยู่ใกล้บ้านนะเนาะป่าตามหมู่บ้านเขานี่แหละ เราไม่มีใครไปส่งเราเลย มาล่อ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 อยู่แถวนี้ค่ะทุกคน มีเห็ดมั่งไม่มีมีเห็ดมั่งเนาะ ใช่ป่ะ ไม่มี มีแต่คนเก็บอ่ะทุกคนมีแต่คนมาเก็บเยอะ มันติดบ้านคนเกินอ่ะนะมันติดหมู่บ้าน มันไม่มีเห็ดเลย เดี๋ยวไปหาน้องๆเขาก่อน ไปตอนนู้นระวังขี้เนอะ <laughs> คืออยู่ตรงไหนล่ะ <coughs> มันอยู่ติดถนนพี่น้อง พี่ตาก็พามาอย่างนี้แหละ มีมั่งไม่มีมั่งก็แล้วแต่เนาะ ขอโฟกัสกล้องหน้าหน่อยเนาะ คิดว่าไม่เห็นเหรอพี่น้องว่าเราไม่ได้เข้าป่าใหญ่ ป่าละเมาะแถวบ้านนี่เองอะทุกคน มีคนมาหาเยอะเห็นไหมถนนหนทาง มันจะหาเจอไหมทุกคน มันคงไม่มีหรอก เราแค่มาแบบว่าสนุกสนานเฉยๆเนาะ พามาเที่ยวป่า อันนี้พามาเลาะป่าเล่นๆ มาเลาะป่าเล่นๆ เจอก็เอาไม่เจอแล้วก็ไม่เอา อู้เจอแล้วหนึ่งดอกคิดว่านะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็ด เลยละหนึ่ง มันมีแค่หนึ่ง ไม่มีสองรองไข่ มีเห็ดอันนี้เห็ดปะการัง เจอเห็ด พี่น้องค่อยๆส่องนะครับทุกคนนะเห็นไหมล่ะ ว้าว สวยงามมากเลยทุกคนจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็ด โอ้ยยุงนี่สิ ยุงมาจากไหนเจ้า มาเก็บก่อนเนอะทุกคน นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งดอก โอ้ย โอ้ยหายใจไม่ทัน มันแน่นหน้าอก นี่ค่ะทุกคน เจออยู่เจออยู่ เห็ดครั้งแรกมาเจออนงเก็บเห็ด เนี่ยมีสองดอก สวยอยู่นะ ขอนะ โอ้ยตายแล้วอยู่กันนะ โอ้ย ค่อยก็ได้สองต้น นี่จะเอาใต้ถุนนี่ดิ ต้นหญ้าน่ะนะ ต้นสนนะอนง หายใจไม่ออกนะกู นี่ไงเจออนง อนงคนสวย เก็บเห็ดได้เยอะไหม
ได้เพิ่งมา
อุ้ย เราเพิ่งมาได้ก่อนเพื่อนเลย
เพิ่งมา
เนี่ยข้างหลังเจ้านั่นน่ะเหลืองๆอยู่นั่นเห็นไหมล่ะ
ไหน
เออ โอ้ตายใครมาเหยียบทำไมเนี่ยแบนแต่เลยจือ
หาเลยเหยียบเห็ด
เฮ้ยตามเราเห็นเลย
เงินนั้นน่ะเงิน
ตามเราเห็น ทำไมไม่เอาก่อนเอาดอกเดียว เนี่ย มา นี่ค่ะนี่อีกดอก เก็บ โอ้ดอกมันบานนะทุกคน คาสกูกันนั่นเหรอ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะพี่น้องเนาะ ทุกคนมันออกไม่เป็นผื่นหนนะคะ แต่ก็ดอกสองดอกพอได้อยู่เนาะ นี่ค่ะทุกคนจ้ะ มันบานแล้ว แต่ที่ชอบแบบนี้อะทุกคน เนี่ย กำลังกินสวย ทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ มีตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ โอ้โหตายแล้วเฮ้ยนั่งกัน ทรมาน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะทุกคนจ๋า ฮะ ค่อยๆงัดเอาไอ้น้อง ค่อยๆเลาะๆ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดปะการังทุกคน นี่ค่ะ ปะการังเล็กๆน้อยๆเจอเห็ดแล้วทุกคน เหลืองอำลาม อยู่ข้างทาง เหลืองเอิ่มเฮิม เหลืองเอิ่มเฮิม นี่ค่ะทุกคน แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยอ่ะพี่น้อง มันเก๋แล้วทุกคน มันไม่ค่อยสวย เราก็ต้องเอานะทุกคนเจ้าค่ะ ในเมื่อมันไม่สวยอะเนาะ นี่ค่ะ ใส่เสื้อมาผิดร้อนมากเลย มันฝนตกแล้วก็มันแก่ มันแก่แล้วก็มันไม่ค่อยสวย มันแก่แล้วก็มันก็ไม่ค่อยสวย นี่ค่ะทุกคน เอาไปอย่างนั้นแหละ ทุกคน พี่ตามาพามาป่าอยู่ข้างทาง แสงมันทำไมไม่สวยอ่ะ แสงมันทำไมไม่ค่อยสวยทุกคน พี่ตาพามาหาเห็ดอยู่ข้างทาง ข้างทางแต่นี้แหละ ร้อนก็ร้อน อีแม่บุญเหรอ น้องเขาบอกว่าหาแถวข้างต้นสน พี่ตาก็ส่องส่อง อยู่แถวต้นสน สนไหนอ่ะสนธยา เพราะสนธยาไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ ป่าต้นสนป่าสนทุกคน ได้ไม่ได้แล้วก็ไม่ซีเรียสเนาะ เจอแล้วก็เอา ไม่เจอแล้วก็ไม่เอาแค่นั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเราเจอเห็ดแล้วก็เอาเห็ด ถ้าเราไม่เจอแล้วก็ไม่เก็บแค่นั้นนะ มันไม่มี เราไม่ได้ไปป่าใหญ่ทุกคนป่าข้างทาง มาเก็บเห็ดป่าข้างทาง ตอนแรกว่าจะไลฟ์สด เก็บเห็ด แต่ว่า มีเห็ดอันนี้อะไรเห็ดอะไรไม่รู้ น้องเขาอยู่ข้างในกัน ขอบพี่ตา ดูอยู่ใต้ต้นสนนี่ <laughs> นะ พี่น้องพี่ตาหาเห็ดก่อนนะ จะไปไหนทางตันนะเนี่ยทุกคนจ๋า น้องเขาพี่ตามาปล่อยอยู่ตรงนี้แบบว่าหาใต้ต้นสนนะเจว่า เจ๊ก็หาใต้ต้นสนเจ๊ก็ไม่เจออะไรเลย เจอแต่ต้นสน ฮะ เขาบอกหาแต่อยู่ใต้ต้นสนแต่ไม่เจออะไรเจอแต่ต้นสน นกน้อย เฮ้ย นี่ เขา แล้วก็ไปกับเขา เจอไหมนี่นะจาง
พอได้อยู่จ้า
พอได้นี่มาดูสิ โอ้ยดอกสวยจังเลย จะหานี่ เราหาตอนนี้ก็เลาะลงไปไหมหรือไง มาสิ เราต้องเริ่มต้นอะไรสัก
นี่เดี๋ยวมันก็มีอีกนะมันเพิ่งจะเกิดนะ
เห็ดสวย3 ดอก โหนี่ไง เห็ดสวย สองดอก หนึ่ง
ไม่ใช่มัวแต่เก็บ
เก็บก่อนนะทุกคนนะ มันไม่ค่อยสวยอะทุกคน แต่ก็เราต้องเก็บค่ะทุกคนจ้ะ นี่ค่ะ เนาะ นี่ค่ะทุกคน ว้าวก็สวยอยู่เด้อ ว่าไป นี่ค่ะ เนาะ นี่ค่ะ เราอยู่ที่เก่านี่แหละทุกคนจ้ะโอ้ยตาย นี่ค่ะ ได้หลายดอกอยู่นะ เดี๋ยวงอบขึ้นมาก่อน งอบขึ้นมาก่อนนี่ค่ะทุกคน ไม่ตายตกไปไหนละเจ้า นี่ค่ะ โอ้นี่สวยมากเลย ขอถ่ายรูปเป็นหลักฐานหน่อยเนาะ เก็บแล้วนะคะ โอ้ยสวยอยู่เอ้ย นี่ค่ะ โอ้ยตายแล้ว เพิ่งเก็บเห็ดปีแรกทุกคน วันแรกปีนี้ของ ปีนี้ครั้งแรกวันแรกเข้าป่า แต่ไม่ได้เยอะหรอกแต่พอเก็บได้เก็บอยู่ทุกคน นี่ค่ะ
น้าเอ๋นั่งเยี่ยวเหรอ
นั่งเก็บ โอ้มันแห้งอ่ะทุกคนเจอสองดอก มันแห้งนะตรงนี้ นี่ค่ะ ค่ะโอ้ยสวยอยู่ เนี่ยพี่ตาลเอาไปหมดเลยนะ แล้วเข้าไปทำอยู่บ้านเนาะ นี่ค่ะเห็นอะไรไหมกันเนี่ยทุกคน นี่ค่ะ